ว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ลูกสาวหลานายกทักษิณชินวัตร
เอาทุกนโยบาย เอาทั้งคน เอาทั้งพรรคขอนแก่นเพื่อไทยแลนด์สไลด์
แพทองธารชินวัตรลูกสาวหลานนายกทักษิณชินวัตรค่ะพี่น้องส่งเสียงเป็นกำลังใจดังๆ
นี่แหละครับพี่น้องครับคือความหวังของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับพี่น้อง
เรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นถ่ายรูปภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรและแกนนำพรรคเพื่อไทยค่ะ
เอาละครับ อีกสักครู่นะครับเราจะเรียนเชิญนะครับ ท่านว่าที่ผู้สมัครสส จังหวัดขอนแก่นทุกท่านเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญ รอบแรกเฉพาะ ว่าที่ผู้สมัครสสขอนแก่นก่อนนะฮะ และท่านหัวหน้า ท่านเลขานะครับ ครับเรียนเชิญครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนะครับ
เพื่อไทยเป็นรัฐบาลส่งเสียงดังๆ อยากได้อุ๊งอิ๊งแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี
โอ้โห เห็นพี่น้องมากันหลายลำค่ะของข้างหน้านี่แน่นมาก ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาต้อนรับกันอบอุ่นขนาดนี้พรรคเพื่อไทยมีกำลังใจแก้ปัญหาให้พี่น้องแน่นอน นี่ต้องแอบบอกชาวขอนแก่นเลยนะคะ ว่า ตอนแรกที่มาเปิดตัวดิฉันจำได้ไหมปี 64 ดิฉันไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอย่างเดียวนะคะ ในพรรคยังเป็นที่ปรึกษา ด้านการมีส่วนร่วมนวัตกรรม ตอนนั้นเนี่ยปี 64 ก็มาประกาศตัวที่ขอนแก่นนี่แหละ ก็ให้มันรู้ว่าขอนแก่นมันพิเศษแบบนี้ และวันนี้ที่มากับตัวเองและพรรคเพื่อไทยและลูกในท้องด้วยค่ะ โอ้โหกำลังใจเยอ จริงๆต้องขอบคุณมากๆขอบคุณแทนทุกคนในพรรคด้วยค่ะ พี่น้องคะ เรามีหนี้สินกันมากมายนะคะตลอด8 ปีที่ผ่านมาวันนี้ค่ะดิฉันจะมาเล่านโยบายเล็กๆน้อยๆพอให้พี่น้องฟังไป ให้มันลื่นหู ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลรับใช้พี่น้องเมื่อไหร่ เราจะหายจนแน่นอน พี่น้องคะ เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะคะเราเข้าใจค่ะเราเข้าใจปัญหาของพี่น้องตั้งแต่อดีตมาเลยจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้เศรษฐกิจระบบแบบทุนนิยมแบบนี้เกษตรกรชาวนาชาวไร่เสียเปรียบค่ะพี่น้องตามเขาไม่ทันแล้วก็มีปัญหามากมายมีหนี้มีสินเต็มไปหมดเราพรรคเพื่อไทยจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะนั่นก็คือการออกบล็อกเชนเพื่อออกเป็นของรัฐบาลเองคืออะไรอย่าเพิ่งงงดิฉันงงมาก่อนแล้วไม่ต้องห่วงค่ะหาความรู้มาแล้วค่ะโอเค การที่เรามีบล็อกเชนนะคะพี่น้องเราจะระดมทุนจากชาวต่างชาติให้เข้ามาช่วยเหลือชาวนาไทยค่ะ จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ธกส.กันอีกไหนใครเป็นหนี้ธกส.ยกมือหน่อยโอ้โห มันต้องจบเมื่อรัฐบาลชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ พี่น้องก็จะได้มีการระดมทุนจากต่างชาติใช่ไหมคะแล้วก็จากคนไทยเองที่เขามีหัวใจห่วงใยพี่น้องประชาชนชาวนาชาวไร่เกษตรกรให้เขามาช่วยชาวนาชาวไร่ระดมทุนแบ่งเป็นกองทุนให้พี่น้องชาวนาได้มีทุนเหล่านั้นไปทำนาทำไร่ต่อไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินธกส.ให้เหนื่อยแล้วค่ะ เมื่อกู้หนี้ยืมเมื่อเราถามว่าคนที่เอาแหล่งทุนมาให้เราเราจะได้อะไรเราจะต้องคืนอะไรให้เขาคืนเป็นผลผลิตทางการเกษตรนั่นก็คือข้าว ตอนแรกเราจะเริ่มจากข้าวก่อนเอาข้าวแลกเงินทุนระดมเงินมาแล้วเราก็ทำการเกษตรต่อแบบนี้ดีไหมคะ แล้วพอมันลงตัวเมื่อไหร่นะเราก็ขยายจากข้าวไปเป็นข้าวโพดมันสำปะหลังว่าไปเลยแทนเงินลงทุนที่เขาเอามาลงทุนให้เราค่ะ แน่นอนต่อไปเราจะมีการเกษตรแม่นยำใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทุกวันนี้ที่พี่น้องต้องนั่งรอฟ้ารอฝนเดี๋ยวก็ท่วมเดี๋ยวก็แล้งเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ไม่ตก ต่อไปเราจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาจับเราจะรู้ฟ้ารู้ฝนรู้อากาศรู้สภาพดินรู้สภาพเมล็ดพันธุ์รู้เวลาที่จะปลูกเวลาที่จะเก็บเกี่ยวแม่นยำผลผลิตเพิ่มขึ้นเหนื่อยน้อยลงเอาไหม ทำได้แน่นอนค่ะพี่น้อง แล้วมากไปกว่านั้นเราจะทำให้ค่าแรงขึ้นไปถึง600 บาท นักศึกษาที่จบปริญญาตรีเริ่มเงินเดือน 25,000 บาท ใครที่รับราชการอยู่เมื่อเราปรับฐานขึ้นเงินเดือนขึ้นทั้งระบบค่ะ พี่น้องคะถามเอาเงินมาจากไหนเหรอทำได้ยังไง เราทำเป็นระบบถ้าเงินเดือนเศรษฐกิจทุกอย่างมันขึ้นทั้งระบบพี่น้องมีเงินจ่ายภาษีรัฐบาลเก็บเงินภาษีมาแล้วก็เอากลับไปช่วยพี่น้องอีกครั้งนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะทำค่ะ พี่น้องคะ วันนี้นะคะเราเปลี่ยนสโลแกนเป็นคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนคิดใหญ่ยังไงคะจริงๆเราไม่ได้แค่เพิ่งมาคิดใหญ่วันนี้นะคะ เราคิดใหญ่ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแล้วเราคิดใหญ่ในวันที่ไม่มีใครเชื่อเราเลยค่ะ วันที่เราออก30 บาทรักษาทุกโรคมาเราโดนฝ่ายตรงข้ามพูดทันทีว่า30 บาทตายทุกโรค วันนี้ใครได้ใช้30 บาทยกมือให้ชื่นใจหน่อยค่ะ นี่ไงล่ะเห็นไหม นโยบายที่เราออกมาแล้วก็ไม่มีใครล้มได้และพี่น้องก็ยังได้ประโยชน์จากนโยบายเหล่านั้นอยู่ค่ะ ตอนกองทุนหมู่บ้านเขาบอกว่าโอ้โห เอากองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละล้าน พี่น้องประชาชนเอาไปใช้มือเติบแน่นอนแล้วเป็นยังไงคะ วันนี้พี่น้องก็ได้ประโยชน์จากกองทุนหมู่บ้านใช่ไหมคะ โครงการ2 ล้านล้านตอนสมัยเพื่อไทยนายกปู เราจะทำรถไฟความเร็วสูงเขาบอกเราว่า เอาไปซ่อมถนนลูกรังก่อนเถอะ โอ้โห ก็คิดเล็กๆแบบนั้นจะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้ยังไง แก้ไม่ได้หรอกค่ะถ้าเราไม่คิดใหญ่เราจะแก้ปัญหาที่คาราคาซังในชีวิตของพี่น้องไม่ได้แน่นอนค่ะ มีหลายโครงการหลายนโยบายที่เราทำสำเร็จไปแล้วเกิดประโยชน์จริงกับพี่น้องประชาชนค่ะ แต่ก็มีอีกหลายนโยบายที่เรายังทำไม่สำเร็จแล้วก็เกิดรัฐประหารซะก่อน เสียดายค่ะพี่น้อง เสียดายโอกาสเสียดายศักยภาพของพี่น้องและลูกหลานยิ่งรุ่นใหม่ๆยิ่งเสียดายความสามารถยิ่งเยอะๆเราก็ไม่มีโอกาสไม่มีแหล่งพัฒนาให้เขา ต่อไปนี้พี่น้องชาวไร่ชาวนาถ้าเห็นหลานลูกหลานในบ้านร้องเพลงเก่งเต้นเก่งพรรคเพื่อไทยจะสนับสนุนค่ะให้เขาได้ฝึกสายอาชีพที่เขาชอบเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของเขาค่ะ เราจะทำให้เขามีรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว 200,000 บาทต่อปีค่ะ พี่น้องคะ เราจะเพิ่มขยายโอกาสค่ะให้รุ่นเด็กๆเยาวชนหรือคนที่มีความสามารถทั้งหลายได้พัฒนาเหล่านั้น สาธารณสุขเมื่อเกิด ปัญหาสุขภาพพี่น้องก็คงคิดถึงไทยรักไทยที่เคยทำมาให้พี่น้องแล้ว ปัจจุบันนี้ ยาเสพติดมากมายพี่น้องก็อยากขจัดมันออกไปก็ยังนึกถึงเรา และปัญหาอนาคตลูกหลานที่ไม่มีทางไม่มีอนาคตจะวางแผน พี่น้องก็คิดถึงเราพรรคเพื่อไทยเราคือคำตอบของอนาคตของพี่น้องและลูกหลานค่ะ ฝากไว้นะคะพี่น้อง เราตั้งใจจะทำให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้นจริงๆขอให้พี่น้องเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ได้ไหมคะ ขอขอนแก่นแลนด์สไลด์ทั้งจังหวัดได้ไหมคะ ขอผู้แทนเข้าไปทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
แพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยครับพี่น้องครับขอเสียงพี่น้องขอนแก่นดังๆครับพี่น้อง
แพทองธารชินวัตรค่ะพี่น้องว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย
ผู้ปราศัยท่านต่อไปพร้อมอยู่แล้วครับคุณยายมาครับ คุณพัชรกรอนุพร และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับขอนแก่นคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนครับพี่น้องครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาให้กำลังใจเวทีของพรรคเพื่อไทยที่นี่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณจุดนี้ครับ
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะให้เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้ขอนแก่นแลนด์สไลด์
ขอบคุณพี่น้องไทยขอนแก่นหลายๆครับพี่น้องครับปรบมือส่งเสียงให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยดังๆครับพี่น้องครับ
ขอให้พี่น้องเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะฝากพรรคเพื่อไทย2ใบทั้งคนทั้งพรรค